ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ห้าสงครามร้อยแคว้น เจ้าให้ข้อมูลที่ข้าต้องการข้าก็จะให้ราคาที่น่าพอใจเหมือนกันต้องบอกว่าหลินตงนั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์เพอุบายและเป็นคนฉลาดเฉลียวเขาค่อยๆเดินถอยหลังออกมาและก็หัวเราะเขาไม่มีความกระตือรือร้นว่าอยากจะได้ข่าวดังกล่าวนั้น เนื่องจากเขาเคยต่อรองกับคนพวกนี้มาก่อนคนพวกนี้เป็นพวกที่ชอบขูดรีดขูดเนื้อของคนอื่นกับข้อมูลที่ฝ่ายตรงข้ามอยากจะได้เพราะพวกเขาเข้าใจว่ายิ่งข้อมูลอยากได้มากเท่าไหร่คนพวกนั้นก็จะยิ่งจ่ายเงินออกมามากเท่านั้นถ้าเขาเล่นตัวแต่หลินตงนั้นเข้าใจในหลักการนี้เป็นอย่างดี คนขายข่าวก็ได้พูดว่า ข่าวที่ข้าได้มานั้นข้าไม่เน้นน้ำข้าเน้นแต่เนื้อล้วนๆและข้าไม่โกหกเจ้าแน่ข้ารู้จักเรื่องนี้หนึ่งหรือสองอย่างแต่ข้อมูลนี้ข้าไม่สามารถแพร่งพรายได้ไม่เช่นนั้นข้าเจอปัญหาใหญ่แน่บอกราคาที่เจ้าต้องการมาหลินตงพูดโดยทันทียาเมล็ดสองหมื่นเม็ดอ่าอย่าบ่นว่าราคาแพงไปล่ะเนื่องจากมันมีนัยยะแฝงในเรื่องนี้ข้ากลัวว่าชีวิตตนเองจะอยู่ในอันตรายถ้าพวกเขารู้ว่าข้าเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ให้กับผู้อื่น ภายใต้หมวกนั้นหลินตงก็เริ่มใช้ความคิด เขาก็โยนถุงเฉียนคุณให้อีกฝ่ายไปเลยนี่คือยาเมล็ดหนึ่งหมื่นเม็ดส่วนที่เหลือข้าจะให้หลังจากเจ้าบอกว่าเจ้ารู้อะไรมาบ้าง คนขายข่าวรีบคว้าไว้และตรวจสอบพร้อมกับพูดว่า สามพันลี้จากที่นี่ขึ้นไปทางเหนือมีภูเขาชื่อว่าโซภายในภูเขานั้นเต็มไปด้วยสัตว์อสูรจำนวนมากพวกมันส่วนใหญ่เทียบได้กับจอมยุทธระดับเนียนผาเลยทีเดียวมีหนำซ้ำยังมีข่าวลือว่าราชาแห่งภูเขาโซ่มีพลังเทียบเท่ากับจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ และเผ่านี้ถูกขนานนามว่าเผ่าพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกาสัตว์อสูรขุนพลังเนียนผาขั้นหนึ่งลินตงได้ยินแบบนี้ก็เริ่มใช้ความคิด ข้าไม่ได้ตามหาเผ่าพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกาแกกำลังจะหลอกข้าใช่ไหม เฮ้ใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนให้ข้าเล่าให้เจ้าฟังก่อนชายคนนี้รีบพูดออกมา ตามสายข่าวของพวกข้ามีกระดูกพยัคฆ์ภูสวรรค์อยู่ในรังของราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกามันโชคดีได้ของล้ำค่ามาครองและมันกำลังเตรียมตัวกันกระดูกเพื่อเข้าสู่ระดับเนียนผาขั้นสองแล้ว กระดูกของพยัคฆ์ภูสวรรค์รินตงเนี่ยถึงกับตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเป็นซากหรือพี่ชายถ้าเจ้าต้องการได้พยัคฆ์ภูสวรรค์ตัวเป็นๆล่ะก็ข้าเกรงว่าเจ้าต้องไปที่ทวีปเหย่าเท่านั้นที่เป็นตำนานข้าสาบานได้เลยว่าพวกมันไม่มีอยู่ในสนามรบแม้แต่ตัวเดียวแน่ คนขายข่าวรีบตอบออกมา รินตงกระดูกก็ใช้ได้นะมันมีพลังของสายเลือดบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงอยู่เผ่าพยัคฆ์ภูสวรรค์เก็บกักพลังไว้ในกระดูกเหมือนกัน ดังนั้นกระดูกของพวกมันก็มีพลังมากสุดในร่างกาย และที่สำคัญมันมีเลือดเป็นส่วนประกอบในนั้นด้วย เสี่ยวเตี้ยวเนี่ยรีบพูดขึ้นมาด้วยความสุข เนื่องจากเขาเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าที่นี่จะเจอซากหนึ่งในสามของสัตว์อสูรที่พวกเขาต้องการ พอได้ยินคำพูดเสี่ยวเตี้ยว เสี่ยวเหยียนเองก็สบายใจขึ้น ถ้าเสี่ยวเหยียนได้รับประโยชน์มีพลังมากขึ้น ก็จะกลายเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับเขาอีกหนึ่งคน ถ้าเจ้าต้องการกระดูกของพยัคฆ์ภูสวรรค์เจ้าควรจะรีบไป เพราะว่ามีแคว้นระดับสูงสองแคว้นกำลังเตรียมตัวอยู่เช่นกัน ข้าเสี่ยงต่อการเปิดเผยข้อมูลของพวกเขา ดังนั้นยาเมล็ดจำนวน สองหมื่น เม็ดไม่แพงแม้แต่นิดเดียว คนขายข่าวก็รีบพูดออกมา โอ้ พอได้ยินแบบนั้นหลินตงก็ยื่นยา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เม็ดให้กับคนขาย และพูดว่านี่สำหรับค่าข่าว ส่วนที่เหลือบอกข้อมูลทั้งหมดของสองแคว้นระดับสูงที่เจ้ารู้มาทั้งหมดให้ข้า คนขายข่าวก็รีบรับยาเมล็ดมาด้วยความรวดเร็วพร้อมกับความสุข จอมยุทธที่ต้องการกระดูกของพยัคฆ์ภูสวรรค์มีแค่แคว้นมั่วหูและแคว้นโซ เนื่องจากทักษะการต่อสู้พวกเขาเกี่ยวข้องกับเสือ เหตุผลที่ต้องการกระดูกพยัคฆ์ภูสวรรค์น่าจะเป็นเพราะช่วยส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังมากขึ้น โดยเฉพาะแคว้นโซ พวกเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์โดดเด่นในการใช้ลูกแก้ววิญญาณสัตว์อสูรเพื่อต่อสู้และเป็นตัวปัญหาเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยทั้งสองแคว้นยังประกอบไปด้วยจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหนึ่งที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ระดับเนียนผา และอีกครึ่งก้าวเข้าสู่ระดับเนียนผา ข้าเกรงว่าคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะแย่งกระดูกพยัคฆ์ภูสวรรค์จากมือของพวกเขามาได้ ประโยคสุดท้ายของคนขายเนี่ยเตือนทางด้านของหลินตง เขาเองก็รู้ว่าจอมยุทธที่อยู่ตรงหน้านี่ลึกลับมาก แต่เขาเองก็คงคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจอมยุทธที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยกำลังจะไปท้าทายสองแคว้นนั้นตามลำพัง จอมยุทธสองคนระดับเนียนผาขั้นหนึ่งและอีกสองคนระดับเนียนผา ภายใต้หมวกนั้นอดจะประหลาดใจไม่ได้ เนื่องจากขุมกำลังของแคว้นทั้งสองนั้นแข็งแกร่งกว่าแคว้นต้าหวูที่เขาเคยปะทะที่หุบเขาเหยเหยียนด้วย ดูเหมือนจะมีความแตกต่างกันเกี่ยวกับแคว้นนะ ขอบคุณมาก พอได้รับข้อมูลมาแล้วหลินตงเองก็ไม่ได้รอช้า ฟังคำเตือนแล้วก็หันกลับไป ชายขายข่าวนั้นก็มองคนที่จากไปในความคิดของเขา คนผู้นี้ต้องบ้าระห่ำมากๆแน่ หลังจากออกจากตลาดแลกเปลี่ยนข่าวสารแล้ว ทางด้านหลินตงก็ออกจากเมือง เขาเรียกเสี่ยวเหยียนจากนั้นทั้งสามก็ไปที่ภูเขาโซ หลินตงการเดินทางครั้งนี้อันตรายมากกว่าบุกเข้าเมืองมั่วเหยียนซีอีก ทั้งสองแคว้นมีจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหนึ่งอยู่ด้วย มีหนำซ้ำราชาพยัคฆ์จอพลังแยกโลกา ก็ไม่ใช่เป้าหมายกระจอกกระจอก ถ้าราชาตัวนั้นสามารถผ่านภัยบัติเนียนผาขั้นหนึ่งมาได้ แสดงว่าความฉลาดของมันไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ง่ายที่จะชิงกระดูกพยัคฆ์ภูสวรรค์มาจากมัน เสี่ยวเตี้ยพูดขึ้น ข้อมูลเกี่ยวกับพยัคฆ์ภูสวรรค์เป็นเรื่องยากที่จะได้มา ถ้าเราพลาดก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้อีก ถึงสองแคว้นระดับสูงจะจัดการยากเสียหน่อย แต่พวกเขาไม่รู้เรื่องเหล่านี้ มีหนำซ้ำพวกเขายังต่อสู้กับราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกา ถ้าเราสามารถคว้าโอกาส ก็เป็นไปได้ที่เราจะประสบความสำเร็จ หลินตงเขาเองก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะประสบความสำเร็จ แต่ข่าวสารเกี่ยวกับพยัคฆ์ภูสวรรค์นั้น มันไม่ใช่ได้มาง่ายๆ ในเมื่อได้มาแล้วเนี่ย ต้องยึดกลุ่มโอกาสนี้เอาไว้ให้ได้ เมื่อหลินตงยืนยันแบบนั้นเสี่ยวเตี้ยวเองก็โอเค จากนั้นทั้งสามก็มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่ระหว่างทางเสี่ยวเตี้ยวก็บอกว่า ไอเสือโง่นี่ไม่เคยพร่ำบ่นอะไรตั้งแต่ตามเจ้ามาทว่าข้าเชื่อว่าเจ้าจะพบว่าคุ้มค่ามากสำหรับสิ่งที่เจ้าได้ทำลงไปในอนาคต การที่สัตว์อสูรตัวหนึ่งนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตัวเองได้ มันจะต้องเป็นสัตว์อสูรที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ของโรคสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากๆ และในอนาคตก็ไม่ใครรู้ว่าเจ้าเสือตัวนี้ อนาคตจะสั่นสะเทือนโรคของสัตว์อสูรมากขนาดไหน ข้ารู้สึกว่ามันจะคุ้มค่านะ หลินตงยิ้มออกมา หลินตงก็ปิดตาทำให้ไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะเสี่ยวเหยียนกำลังกระพือปีก อารมณ์บางอย่างปรากฏในดวงตา สีสันดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง เสี่ยวเตี้ยก็มองเสี่ยวเหยียนอยู่ คนที่มีประสาทสัมผัสเหมือนกับมันรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานบางอย่าง ทันใดนั้นก็กางกรงเล็บแล้วหายไป ระยะห่างระหว่างหุบเขาโซกับจุดที่หลินตงอยู่ต้องบอกว่าค่อนข้างไกลมาก ด้วยการบินด้วยความเร็วของเสี่ยวเหยียน หลังจากผ่านไปสองชั่วโมงหลินตงก็รู้สึกถึงเสียงลมที่เริ่มอ่อนลง ก็เลยลืมตาขึ้นมา ป่าขนาดใหญ่ก็ปรากฏ ป่าแห่งนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่กว้างใหญ่ พร้อมกับกลิ่นอายที่มีความหนักแน่น ความเป็นชนบทโบราณ ดูราวกับว่ามันดำรงอยู่มาตั้งแต่สมัยบรรพกาลนู่นน่ะ นี่คือเทือกเขาที่ภูเขาโซเนี่ยตั้งอยู่งั้นเลย ดวงตาหลินตงนั้นจ้องมองไปพร้อมกับบอกให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยลดความเร็วลง จากนั้นพวกเขาก็เจอกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังปิดล้อมทางนี้เอาไว้ สหาย ตอนนี้แคว้นมั่วหูกับแคว้นโซ่นั้น ได้ทำการปิดกั้นบริเวณนี้เอาไว้แล้ว กรุณาอ้อมไปทางอื่นด้วย ทั้งสี่ปรากฏตัวออกมามองหลินตงอย่างระวัง พร้อมกับปลดปล่อยพลัง แสดงให้เห็นว่าขุมพลังพวกเขานั้นอยู่ในครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผา โอ้ขอโทษที่สร้างปัญหาให้หลินตงยิ้ม ไม่ได้ทำอะไรเกินความจำเป็น เขาตอบให้เสี่ยวเหยียนนั้น อ้อมไปอีกด้านหนึ่ง เมื่อทั้งสี่เห็นว่าหลินตงเนี่ยไป พวกเขาก็งงไปเหมือนกัน พวกเขาเชื่อว่าหลินตงกลัวอิทธิพลของแคว้นระดับสูงจึงได้ถอยไป จากนั้นพวกเขาก็มองโดยรอบและทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ขณะทั้งสี่เนี่ยหันหลังจากไปพวกเขาไม่เคยเห็นเลยว่าร่างราวกับภูตผีค่อยๆเคลื่อนไหวตามพวกเขาไป ร่างของหลินตงนั้นเคลื่อนผ่านป่าดึกดำบรรพ์ในป่ามีต้นไม้ใหญ่มากมายสามารถเป็นที่หลบได้ ฟากฟ้าถูกปกคลุมปิดกั้นเอาไว้ทั้งสี่บินไปข้างหน้าขณะโรยผงบางอย่างเอาไว้พวกเขากำลังขับไล่สัตว์อสูรอยู่หรือ หลินตงเนี่ยดมกลิ่นผงนั้นเขาก็รู้สึกถึงกลิ่นที่มันมีความเผ็ดร้อนเริ่มเนี่ยปรากฏออกมา ไม่ต้องสงสัยหรือว่าคนเหล่านี้เดินเข้าออกได้อย่างราบรื่นยังไงพวกเขามีวิธีการเฉพาะในการเนี่ยทำให้สัตว์อสูรมากมายไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขาตลอดทางหลินตงก็ติดตามทั้งสี่คนนั้นผ่านไปสิบนาทีอาณาเขตที่มืดหุบเขาขนาดใหญ่ก็ปรากฏ บนหน้าผานั้นสามารถมองเห็นร่างคนดูเหมือนว่าสองคนแคว้นระดับสูงเริ่มจัดการกับเผ่าพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกากันแล้วหลินตงเองก็ซ่อนตัวอยู่บริเวณหน้าผาแห่งหนึ่งเขาค่อยๆตรวจสอบสถานที่แห่งนั้นเขามองเห็นสัตว์อสูรมากมายตอนนี้นอนกันเกลื่อนเลยแต่สภาพไม่ได้ตายแต่คือการนอนหลับไปเหมือนจะโดนวางยา มีสองร่างเนี่ยปรากฏบนหน้าผาเมื่อหลินตงเห็นทั้งสองนั้นเขาก็เห็นรัศมีที่ทะลุออกจากร่างบ่งบอกได้ว่าพวกเขาเป็นจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหนึ่งของแคว้นทั้งสอง ออกมาซะราชาพยัคฆ์จอมพลังแย่โลกาพวกเราเตรียมการสำหรับเจ้ามานานแล้วทั้งสองพูดขึ้นสายตาหลินตงก็มองไปที่ทั้งคู่ในในถ้ำขนาดใหญ่นั้นและในหุบเขาลึกนั้นแผ่นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน พร้อมกับการก้าวออกมาของอะไรบางอย่างราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกาหลินตงสังเกตเห็นร่างขนาดใหญ่นั้นเขาก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาร่างนั้นเดินออกมาจากถ้ำปรากฏตัวขณะร่างนั้นเผยตัวอากาศโดยรอบเนี่ยเหมือนโดนแช่แข็ง ม่านตาหลินตงจ้องมองไปมองยังร่างสูงใหญ่นั้นดูราวกับยักษ์ทั่วร่างมันถูกปกคลุมไปด้วยขนสัตว์ที่คล้ายกับเหล็กสีดำสิ่งที่น่าตกใจสุดคือหัวของมันแทนที่จะเป็นหัวของมนุษย์กลับเป็นหัวของเสือบนเขี้ยวของมันนั้นกลับมีรอยเลือดดวงตาก็เป็นสีแดงเหมือนกับเสือโคร่งที่ดุร้าย นี่ไม่ใช่สัตว์อสูรธรรมดาแต่เป็นเผ่าพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกาเห็นได้ชัดว่านี่คือการปรับแต่งรูปแบบของสัตว์อสูรถ้าผ่านภัยบัติเนียนผามาอีกหนึ่งหรือสองครั้งมันจะสามารถทิ้งรูปลักษณ์สัตว์อสูรไป และกลายร่างเป็นเหมือนมนุษย์โดยทันทีราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกานั้นยืนนอกถ้ำพร้อมปลดปล่อยกลิ่นอายเมื่อราชาพยัคฆ์ตัวนี้ปรากฏกองกำลังของสองแคว้นระดับสูงก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปดูเหมือนว่าแรงกดดัน ที่โหดร้ายนั้นเกิดจากร่างของสัตว์อสูรนั้นทำให้การหายใจพวกเขาเนี่ยสะดุดข้าไม่สนออกไปจากหุบเขาโซซะดวงตาของพยัคฆ์นี้นับว่าน่ากลัวมากเขาจ้องมองดูกองทัพทั้งสองนั้นพร้อมกับคำรามออกมาปลดปล่อยเสียงคำรามที่น่ากลัวมันสามารถพูดภาษามนุษย์ได้นี่คือข้อดีของสัตว์อสูรที่ผ่านภัยบัติเนียนผามาแล้ว หลินตงเห็นสถานการณ์นี้เขาก็แอบชื่นชมในใจ สัตว์อสูรที่พูดได้นั้นนอกจากเสี่ยวเตี้ยวก็นับว่านี่เป็นครั้งที่สองที่เขาเคยเห็นฮ่าฮ่าแกเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานกล้ายิงเพียงนี้เชียวแกเชื่อหรือว่าตนเองจะอยู่ยงคงกระพันหลังจากผ่านภัยบัติเนียนผ่าแล้วข้ารู้ว่าแกมีซากของพยัคฆ์ภูสวรรค์ถ้าแกยอมจำนนบางทีอาจจะยังรักษาความเป็นราชาไว้ได้นะ คนที่พูดขึ้นคือชายที่สวมชุดสีเทามีรอยสักเสือประหลาดอยู่บนสองไหล่ของเขาเขายืนตั้งงานโดยที่ไม่รับผลกระทบจากเสียงคำรามนั้นชายคนนั้นน่าจะเป็นผู้นำของแคว้น มั่วขูเทิงขูทางด้านดินตงพูดขึ้น แกต้องการกระดูกของพยัคฆ์ภูสวรรค์ใช่ไหม ดวงตาของราชาพยัคฆ์ก็เปลี่ยนไปก่อนมือขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่งจะยกหินขนาดใหญ่ขึ้นแล้วซัดใส่เทิงขูพอเห็นว่าราชาพยัคฆ์โจมตีเทิงขูนั้นก็ไม่ได้สนใจเพียงแค่พลิกฝ่ามือขึ้นหยวนปรากฏและทำลายก้อนหินไป สัตว์เดรัจฉานก็ยังคงเป็นสัตว์เดรัจฉานและมันก็ไม่ฟังเหตุผลใดๆเช่นนั้นข้าจะจัดการเจ้าเองสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะสหายของข้าสนใจในตัวเจ้ามากถ้าเขาประสบความสำเร็จการบ่มเพาะพลังก็จะทำให้เขาได้รับพลังสูงสุดเช่นเดียวกันเทิงหูพูดออกมาพร้อมหันไปมองชายคนหนึ่งที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าคล้ายกับสัตว์ พี่เฉินมั่วพวกเรารวมพลังกันและจัดการเจ้าสัตว์เดรัจฉานตัวนี้กันเถิด เฮ้ข้าไม่เคยต่อสู้กับสัตว์อสูรที่มีพลังร้ายกาจแบบนี้ทว่าพวกเรามีข้อตกลงเจ้าจะได้รับกระดูกพยัคฆ์ภูสวรรค์ส่วนข้าก็จะได้รับราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกาไป ชายสวมชุดสัตว์มีประกายไฟปรากฏเขามองไปที่ราชาพยัคฆ์หุบเขาโซ พลังของชายคนนี้นับว่าเทียบเท่ากับเทิงขูเลยทีเดียวเห็นได้ชัดเลยว่าคนผู้นี้ก็คือผู้นำของแคว้นโซ ตามคำขอเทิงขูนั้นหัวเราะทันใดร่างก็ปรากฏคลื่นหยวนมากมายพุ่งออกไปพร้อมกับซัดเข้าใส่ราชาพยัคฆ์จอมพลังแยกโลกา ไม่ทิ้งห่างออกจากเทิงขูคลื่นหยวนก็ระเบิดจากร่างเฉินมัวหนึ่งสัตว์อสูรสองมนุษย์ต่างกำลังต่อสู้กันพลังมากมายปะทุออกมา คลื่นป่าเถื่อนนั้นหมุนวนท่าทางของเทิงขูและเฉินมัวก็เปลี่ยนเป็นเย็นชา พยัคฆ์เขมือบสวรรค์เทิงขูนั้นลอยตัวขึ้น ปลดปล่อยคลื่นหยวนน่ากลัวรอบตัวเขา ส่งเสียงคำรามที่เหมือนกับเสือกระจายออกมาตาประทับกับดักอสูร กระบวนท่าบนฝ่ามือเฉินมัวนั้นก็เปลี่ยนไปก่อนตาประทับขนาดใหญ่จะปรากฏพริบตาเดียว ปรากฏอยู่เหนือร่างราชาพยัคฆ์พร้อมลำแสงมากมายถักทอกลายเป็นม่านแสงเรืองรอง ทั้งสองร่วมกันโจมตีจนเกิดกระบวนท่าที่ลงตัวคนหนึ่งคือผู้รับผิดชอบการโจมตีส่วนอีกหนึ่งรับหน้าที่ป้องกันพวกเขานับว่าเข้าขากันดี เสือพลังหยวนขนาดใหญ่กระจายกลิ่นอายน่ากลัวมันกระโจนข้ามฟากฟ้าก่อลำแสงสาดส่องทั่วร่างราชาพยัคฆ์แห่งหุบเขาโซ หลังจากนั้นพวกเขาก็ปะทะกันอีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ร่างของราชาพยัคฆ์นั้นถูกเป่าให้กระเด็นออกไปจนถึงขนาดหุบเขาสะเทือน เมื่อเจอกับการโจมตีผสมผสานของเถิงหวูและเฉินมัวราชาพยัคฆ์นั้นก็เริ่มก้าวร้าวและน่ากลัวมากขึ้นพร้อมปลดปล่อยพลังงานสีเลือดราชาพยัคฆ์ตอนนี้ทำการกระทืบเท้าทีหนึ่งร่างพุ่งเหมือนกับสายฟ้าฟาดปรากฏตรงหน้าของเถิงหวูพร้อมกับใช้หมัดโจมตีไปพร้อมกลิ่นอายน่ากลัวกำปั้นปีศาจพยัคฆ์ แสงน่ากลัวปรากฏในดวงตาเถิงหูกำปั้นเขาวาดกระบวนท่าเหมือนกับเสือโคร่งบนกำปั้นนั้นมองเห็นรูปร่างคมชัดและน่ากลัวของเสือโคร่งพร้อมพลังที่แน่นหนาปะทะขึ้นเต็มแรงกับราชาพยัคฆ์จอมพลังหลังจากการปะทะนั้นรอบนี้เปลี่ยนไปเถิงหูนั้นถูกเป่ากระเด็นออกไปแม้พวกเขาทั้งสองจะเป็นจอมยุทธระดับเนียนผาขั้นหนึ่งเหมือนกันแต่ทว่าราชาพยัคฆ์นั้นต้องบอกว่าหลังจากวิวัฒนาการมีสติปัญญาเหมือนกับมนุษย์แล้วร่างกายผู้มันนั้นก็แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วบวกกันแล้วเท่ากับว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวแม้ว่าถูกเป่าออกไปไกล แต่ก็กระโดดกลับมาแล้วต่อสู้กับราชาพยัคฆ์อีกครั้งหนึ่งรอบนี้พลังพวกเขาทำให้ก้อนหินมากมายระเบิด ขณะถึงวูกำลังต่อสู้ราชาพยัคฆ์เฉินมั่วนั้น ก็โฉบออกไปเขาผิวปากส่งสัญญาณบอกจอมยุทธชั้นยอดของแคว้นโซ่ทุกคนรออยู่ในหุบเขาก็รีบเดินทันใดนั้นเสาแสงขึ้นหยวนก็ปรากฏออกมาก่อนจะรวมตัวรอบร่างเฉินมัวท่าช้างเฉินมัวนั้นกำลังเตรียมตัวสำหรับอะไรบางอย่างหลินตงตอนนี้ยังไม่ได้เคลื่อนไหวเขาจ้องมองการต่อสู้ที่โหดร้ายนั้นพร้อมกับมองไปในถ้ำเขาเงียบไปถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งสามเนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการต่อสู้กันแต่เชื่อเถอะเมื่อไหร่ที่เขานั้นปรากฏตัวออกไปเป้าหมายของการถูกทำลายก็จะเป็นเขาคนแรกแม้ว่าขุนเงาโลหิตจะยกระดับมาแล้วแต่ยังมีพลังไม่มากจะต่อสู้กับสามคนในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เขาต้องรอจังหวะที่ดีสุดความคิดนี่แหละปรากฏในจิตใจของเขา การต่อสู้ก็รุนแรงมากขึ้น นับว่าราชาพยัคฆ์นั้นมีฝีมือมากยิ่งถ้าเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวดูท่าแล้วมันคงจะไม่เสียเปรียบอย่างแน่นอน กันนั้นก็เห็นได้ว่าเถิงวูไม่มีเจตนาต่อสู้จริงจัง เขาเหมือนกำลังถ่วงเวลาอะไรบางอย่างเอาไว้แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นด้วยพลังโจมตีของสัตว์อสูรตัวนี้ก็ทำให้เขาลำบากมาก ร่างทะยานออกไปเถิงวูหันไปมองเฉินมั่วแล้วพูดว่าพี่เฉินมั่วอย่าชักช้าเฉินมั่วพอได้ยินแบบนี้ร่างกายที่ถูกห่อหุ้มด้วยพลังหยวนก็ปรากฏเสียงหัวเราะพร้อมกับกระบวนท่า พันธนาการปีศาจเฉินมั่วตะโกนเสร็จโซ่มากมายราวกับมีชีวิตปลายโซ่เหล่านั้นคมมากพุ่งแทงเข้าไปที่ร่างราชาพยัคฆ์เต็มแรงมีหนำซ้ำเมื่อสัญลักษณ์แสงไหลเข้าไปตามโซ่เจาะเข้าร่างของราชาพยัคฆ์แสงสีแดงนั้นทำให้ร่างกายของราชาพยัคฆ์เกิดอ่อนแรงฮึแคว้นโซ่เชี่ยวชาญในการจัดการกับสัตว์อสูรอย่างมากคราวนี้ลองดูซิว่าแกจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อเห็นว่าลำแสงสีเลือดนั้นทำให้ราชาพยัคฆ์อ่อนแรง ไอ้มนุษย์ขี้เหม็น ราชาพยัคฆ์นั้นพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนให้หลุดจากโซ่นั้น แต่อย่างไรก็ตามโซ่เหล่านี้เหมือนจะมีพลังน่ากลัว เถิงวูก็ลอยขึ้นก่อนจะบีบฝ่ามือ หอกพลังหยวนที่น่ากลัวปรากฏขึ้นมา ลาก็รู้ถึงความตั้งใจในการฆ่าของเถิงวู ราชาพยัคฆ์คำรามเสียงดังลำแสงสีแดงก็กระเพื่อมอย่างต่อเนื่องทั่วร่างนั้น ข้าสามารถช่วยแกแก้ปัญหาได้ แต่ว่าเจ้ามีราคาที่ต้องจ่ายสูงริบ เจ้ายินดีไหม แสงสีเลือดนั้นวาบในดวงตาราชาพยัคฆ์อยู่ๆก็มีเสียงของใครบางคนพูดขึ้น ราชาพยัคฆ์ซึ่งกำลังดิ้นรนอยู่นั้น ก็เงียบไปราวกับถูกแช่แข็ง ก่อนมันจะมองอย่างรวดเร็ว ไปรอบๆหุบเขา หลังจากที่ใคร่ครวญแล้ว มันก็ตัดสินใจพยักหน้าตอบตกลงกับข้อเสนอของคนผู้นั้น โอเคเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบายไปแล้วเด้อ